เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ดูดู
ความรู้สึกของความรู้สึกของน้อง
แพ้แต่ ตั้งแต่ชั่งน้ำหนักตอนเช้า
อืมเป็นไง
แต่ก็สู้ได้ครับ
อืม
วันนี้ก็ตั้งใจครับด้วยหัวใจครับ
พิสูจน์แล้ว เราพิสูจน์ได้แล้วนะ ว่าเราถือว่าเป็นแนวหน้าของของนักมวย แบบเงินแสนเลยนะเฮียตีครับลูกลูกหมัดเนี่ยติวมาจากค่ายเลยใช่ไหมฮะ
คือ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราค่ายเล็ก
ครับ เออ
หน้าเสือเป็นรอง
อืม
เอ่อมวยค่ายเล็กเนี่ย
ครับ
หน้าเสือเป็นรองเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือหมัดกับศอก
อ๋อ
ถ้าเรามีหมัดมีศอกมาเนี่ยมันมีลูกซุดเนี่ยมันจะผ่าหน้าเสือได้
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเราเตะหรือเข่าไปเนี่ย
ครับ
ไปธรรมชาติเนี่ยเสือเขาจะกินเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่หมัดกับศอกเนี่ยนะจะช่วยค่ายเล็กๆได้
อืม
ครับผม
ครับผม
ก็เลยเน้นวันนี้เน้นคือหมัดกับศอกเลย
เน้นหมัดกับศอก
สร้างจังหวะแล้วออก
อืมอืม
หรือบางทีเราเราเดินต่อยต่อยเพื่อมีการต่อยเพื่อสร้างจังหวะเพื่อให้เตะได้
ครับ
หรือว่าเตะแล้วมีการลักไก่เพื่อต่อยอย่างบอกว่าค่ายเล็กๆเนี่ย
ครับ
เราเป็นมวยค่ายเล็กสำคัญที่สุดคือหมัดกระสอบหมัดกระสอบเท่านั้นที่จะผ่าหน้าเสือได้
เฮียตีครับสามปอนด์ที่เขี้ยวพยัคฆ์ต่อเนี่ยวันนี้มีผลต่อต่อต่อเรื่องนี้ต่อชัยชนะไหม
มันก็ต่อทุกครั้งอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เขี้ยวพยัคฆ์เนี่ยเขาเป็นมวยที่เก่งและ
อืม
ไร้ไร้ตัวต่อกรอยู่แล้วครับ
ครับครับผม
แต่ว่าที่วันนี้ผมมั่นใจเขาชนะเพราะอะไร
ครับ
เพราะเขาได้ยอดมวยคนที่ได้ยอดมวยส่วนมากจะ
อ๋อนี่นี่ก็คืออาถรรพ์
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เฮียตีครับไฟหน้าเนี่ยผู้ชกที่น่าจะเหมาะสมกับลำน้ำมูลเล็กคือใคร
ก็ถามว่า
มองมองดูนะฮะครับ
ถ้าเราให้กลุ่มพลังใหม่เนี่ย
อืม
จัดเนี่ยกลุ่มพลังใหม่ไม่เคยหาคู่ให้ได้เลย ใช่ไหมฮะเราก็ต้องพยายามมองเองดูเองไงครับ
ครับครับ อืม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 
เฮียตีที่ว่าน้องก็จะขอแก้กับยอดทองไทยครับเฮีย
ครับผม
ยอดทองไทย
อ่าปอเตระกุล
น้องน้องไม่ไม่ใช่น้องพี่เขาจะขอแก้
พี่ พี่เขาจะขอแก้ใช่ไหมครับอ่าพี่เขาขอแก้เป็นไงครับ
พี่เขาจะขอแก้แต่ถามว่า
ครับ
นักมวยผมอ่ะ ผมไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
อืม
ผมขออย่างเดียวให้เขาได้ชกทุกเดือนทุกเดือนหนึ่งเพื่อรายได้
ครับ
ครับ
สองเพื่อร่างกายเขาสามเพื่อให้เขาตั้งใจฝึกซ้อมแค่นั้นเอง
แล้ววันนี้มีมีอัดฉีดล่วงหน้าอะไรไหมครับเฮีย
ไอ้มวย ไอ้มวยแพ้ชนะผมไม่ได้สนใจเพราะอะไร
ครับ
ผมเป็นคนดูแลเล่น
ครับ
อะไรก็ได้ได้เปรียบผมก็เล่นแต่เสียเปรียบผมก็ถอยแค่นั้นเอง
ครับ ลำน้ำมูลเล็ก
ครับ
ทำไปเลย
นี่มีมีมีโอกาสที่จะขึ้นชิงแชมป์เมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ถามว่า ถามจริงบอกจริงๆเลยนะว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะชิงแชมป์ตลอดเวลา
ครับ รุ่นไหนครับเฮียตี
ก็แต่กลุ่มพลังใหม่สงสัยจะไม่มีตัวให้ผม
อ๋อ
รุ่นร้อยสามสิบอย่างเงี้ย
ครับ
ผมพร้อมที่จะชิงอยู่แล้ว
ครับ มันมีแชมป์ว่างอยู่
ก็แม่แชมป์ของผมอยู่ครับเอ้ย
อ๋อ อ๋อ
เอาไปไป
แชมป์ว่างไหม
สามสิบสามสิบว่าง
อ๋อจังหวะดีเลย
ก็ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มพลังใหม่คงไม่มีตัวให้ผมอ่ะ
เจ้าทองไทยบอกต่อสองปอนด์นี่โอเคไหมครับ
อ่ายอดทองไทย
ไม่ก็ถามว่า
อันนี้ต่อนะ
ไม่คือถามว่า การต่อน้ำหนักอ่ะ
ครับ
อย่าไปชิงเลยแชมป์ต่อยรอบรอบธรรมดาดีกว่าเพราะมันไม่สมศักดิ์ศรีคำว่าแชมป์ถ้าคุณได้ไป
อืมครับครับผม
ครับเฮียครับ
นะครับ
ครับผมครับ
ถ้าคุณอยากชิงแชมป์ก็ร้อยสามสิบด้วยกัน
เท่ากันนะ
เท่ากันนะแต่ถ้าถามว่าคุณอยากจะชิงแชมป์แล้วคุณให้ต่อน้ำหนัก
ครับ
มันไม่สมศักดิ์ศรี
อ่าเอาละครับนี่คือเฮียตีทีเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดให้ลองไก่พูดเลย
ก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ
ไก่วันนี้เป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศนะครับของหลังเกมการชกศึก เพชรพัชระนะอ่า